สวัสดีคุณผู้ชม อยู่กับผมอีกแล้ว กับเพื่อน
กับ Secret
ตาฉันแล้ว
และอีกคนหนึ่งนั่น
กับ ยูโดกับลิแล้วก็ตัวประกอบที่มันได้เล่นเกมด้วย
สิบเอ็ด
ตอนนี้ผมไปสิบเอ็ด
และผมได้แชร์กับพี่เนคอสเตอร์ฟิส
เอาสิทำไม
มันคือใคร
ก็คือคนที่จะเล่าประวัติของซูเปอร์ฮีโร่
ขอเริ่มสอง
<laughs> ถุย
และมาเวล
เอ้ยลิได้ตามประวัติศาสตร์อีกแล้วครับ ประวัติศาสตร์คลิปที่แล้วที่ลิได้แปดเหมือนยูโด และพอยูโดได้เจ็ดลิก็จะได้เจ็ดเหมือนยูโด
เก้า
หรือว่าคราวนี้จะได้เก้าเหมือนยูโด ยูโดจำที่เขาบอกไหมใครยิงเขาจะตายจะตายเป็นคนแรก และคลิปที่แล้วยูโดก็ตายเป็นคนแรก ใครยิงพี่ตายคนแรกนะที่บอกเลย
ก็เพราะข้าอยากจะเล่นกับข้าก็เลยรีบเอือเอือเอือ
ขี้โม้อะไรตอนนั้นเราเล่นกันอยู่ในบ้าน
อีเละอีเละเกือบตายเอาสิแหละ
ก็ใช่ไง
ตาฉันแล้ว
ไหนพ่ออยากเล่นเดี๋ยว
เอาสิยอมดับหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ผมกำลังทอยครับ หัว
โอ้โหเต็มเต็ม
เฮ้ยอย่ายิงข้าข้าเลือดน้อย
อย่าเรียนเยอะ
แกยูโดใครที่คลิปที่แล้วใครยิงข้าฮะ แล้วล้มละลาย
กิโล
และข้าก็ล้มละลาย
จะบักอาจ โดนเลยซะ
อ่าทำไม
จะรวมพิฆาต
อือหือลดไปตั้งสี่ร้อย
เลือดตัวนี้น้อยที่สุดไม่ใช่เหรอตอนแรกอะสี่พัน
แต่ว่าลิจะตีแรงสุดไง
อืม ก็น้อยยิ่งน้อยก็ยิ่งไว
แต่เลือดยิ่งเยอะก็ยิ่งเบา แต่ว่าข้อดีก็คือเลือดมันเยอะไง แต่ข้อข้อเสียของลิก็คือถ้าเราลุมลิอ่ะลิจะตายเลย
ได้เจ็ด
ตอนนี้เรามาแล้ว เราขอตัดฉากไปสักครู่หนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ขอเจ็ดได้แปด
ตอนนี้เราจะไป โอ๊ย กดมาทำไมเนี่ยฮะ
ดับเบิลเลย
เราอยากได้แปดมาก แต่ตอนนี้ผมทอยแต่มันไม่ไปว่ะ
เจ็ด
บ้าจริงเนี่ย มันได้เจ็ดช่างมัน
เดี๋ยว
ได้คูณสอง
เอ็งนี่เอ็ง
ขอได้เก้า
อัดอยู่ยังเนี่ย
อัดแล้วครับ อัดไปสองนาทีนะตอนนี้เด้
อัดอยู่ใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ไม่ได้กด หยุด
อืม
เนี่ย
ตอนนี้ลิกำลังกินข้าว
ข้าอยากไปเจอพี่ในคอสเตอร์ฟิสจะได้ออกร่วมรายการ
แต่ตอนนี้คน
เฮียหวังเลยยูโรแกไปห้างฟิวเจอร์ให้ได้เกือบทุกอาทิตย์ก่อนเถอะก่อนที่จะไปเจอ
ข้าไม่ได้ไปทุกอาทิตย์
งอ
แน่เลยเรา
ยูโรเจ้าบังอาจมากนะที่คลิปที่แล้วเจ้ายิงข้า
อ้าวแต่ยูริก็เลือดเยอะกว่าข้านะ ใช่ทำไมข้าจะจุ่มอีเอง
คลิปที่แล้วนี้ไม่ได้ยิงยูโด
โดนตีอะไรเนี่ย
คลิปที่แล้วยังไม่ได้ยิงยูโด
สิบ โอ้
เช็คไฟ
โอ้สองร้อยเปอร์เซ็นต์
เรียบร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ดูที่จะเข้าไปเท่าไหร่ โอเคครับ
ตายเขาตายแล้ว
อะไรอะ
ไม่โจมตีอีกทีจะตายเลยนะ
ใช่ แต่ตอนนี้คือปัญหาคือตอนนี้เหมือนเน็ตผมจะหลุดนะฮะ
ลดไปตั้งสองพัน ไปเล่นตรงนู้นดิ
ตายซะสิงดอ
เออตายแล้ว เออ เน็ตหลุด
เล่นอัตโนมัติ
ตัดฉากกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ผมหลุด
ไม่เลยไม่ไปเลย
แย่
มีหมูไหม
ตอนนี้เรายิงยูโดไปขี้แตกสีแดง
ฟ้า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  แค่นี้ก็พอ
สีเขียว
เฮ้ย
อื
สี
ม
สีแดง
อื ม งอหกล้านหกครับนอนเนาะไปเลยทีเดียว
หนึ่งล้านหกไม่ใช่เหรอ
อ้าวล้านหกมันก็เหมือนหนึ่งล้านหกเหรอวะ
สองล้าน
ใช้การป้องกัน
ค้าง
ใครค้าง พี่ก็ค้างมาแล้ว
เนี่ย
ไม่นะ
ไม่น่าเชื่อเจ้าตัวค้าง
ผมสินได้ห้า
เรียบร้อย ได้ฐานทัพปึ้งปึ้งปึ้ง
เขาได้กล่าวนะ
ลีเพิ่งผ่านรอบแรก ไปไหนอะลิ
อีกแล้ว
ยูโด
ขอได้สิบ
งั้นต้องได้หกแล้วแหละ ตอนนี้คือแบบความอนาถของยูโดนะฮะตอนนี้ ยูโดก็รวยนะ
ดับเบิลสอง ยูลี่เราปิดให้ไหม อ๋อไม่ต้องแหละมันปิดให้เอง
ยูโดพออย่างเนี้ย บริจาคเมือง
สิบสอง
ให้ใครดีวะ
แล้วแต่
ให้ยูริแล้วกัน
อืมยูริมันอยู่ที่โหล
ยูลี่โยบจาก นี่
มันตกทำไมเนี่ยฮะ
ไม่ต้องบริจาคเงินนะ
อยากได้หกอยากได้เจ็ด
แล้วยูลี่เหรอ
ลดให้สิบเปอร์เซ็นต์
แหม ยังจะใช้ส่วนลดอีกนะ
แล้วอะไร
ผมจะปะ ถ้อย ถ้อยเล็ด
แดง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 
อ่อนให้ข้าบ้างไม่ได้ใช่ไหม ฟ้าไอ้เขียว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 
แดงแดง
ไม่พูดตามไปเลย
ว้าวชนะแล้ว
ฟ้า
ถ้าระเบิดนะ
เหลือง
พอ
เหลือง
พอ เอาแปดแสนพอ เอาแค่นี้แหละ ยังไม่อยากได้เยอะ เอาให้พอมีตังก่อน
สองบาท
เย็ด
พี่เป็นคนบริจาคเมืองให้
ก็รู้อยากเมืองให้แล้วก็โดนถล่มเมือง
เฮ้ย โอ้ยข้าจะ
ผมจะ ถ้าผมได้สิบนี่ยูโรเละแน่นอนนะ
<laughs>
อืมยังรอดยังรอดยังรอด
ตาเราไฟไหม้
ยูโรบอกว่าเกือบไปแล้ว
เราจะต้องได้อาศัย
ถ้ายูริได้ไปสถานีอวกาศในยูโด
<laughs> เละ
เละ
อย่ายิงพี่ดิ
ขอได้หกอ่ะ
พวกเรายังเลือดเต็มอยู่เลยอะ
ได้จำไว้เลย
หกกลายเป็นสี่ เออรอบนี้ยูโรเป็นคนที่เสียเปรียบ
ทุกครั้งอะแหละ
ทุกครั้งขนาดเป็นเอส
แต่ยูริที่สามอยู่นะตอนนี้
ยูริเป็นชาวล็อก
ชาวล็อกโซบู ถูกปากไอ้ที่จะเก่งไอ้ไอ้หูบอก
ตาฉันแล้ว
เองเหรอ
ถ้าผมได้สิบเอ็ดยูโรเละ
เก้า
โอ้ my god
ไม่นะ
ขอโทษขอโทษ
เออ
ได้หกอ่ะครั้งเนี้ยยูโรเละแน่นอนถ้าได้หกอ่ะ
ในห้าแทน ผมบอกเลยว่า
หนึ่งเก้าเว้ย
ไปไหนไอ้โด
ขอได้ของดีๆอ่ะ
<laughs>
จริง
นี่ไงของดีๆ
อาจจะเออโลด
ยูโดหลุดครับจังหวะนี้ เป็นสิ่งที่แย่มาก
เอาสิเสร็จก็ใครอ่ะ
แต่ผู้ซูเปอร์ฮีโร่พันข้าจะขอรับจ้างช่างเจ้าในคอสเตอร์ฟิ
แต่ตอนนี้ยูริได้เปรียบอยู่นะเพราะได้ยูริ
เออ
ที่เราว่าไม่ได้ครับเลย
อ้าวยูโดหลุดอ่ะ
ขอให้ได้ สิบสองแล้วกัน
ลอยลอย
ได้หกแทน
โอ้
เร็วถอยถอยมันถอยเราก่อน
เท่าไหร่ เท่าไหร่ยูโดเอาผิดอะไร
แดง
แดง
แดง โคตรแดงเลย
ว้าวชนะ
เหลือง
เหลือง
เขียว
ว้าวชนะแล้วตอนไม่เขียว
ตาใครอยู่เนี่ย
แดง
ใช่ไหม
แดง
เรือฟ้า
แดง
แดงตัดไปแล้ว ขอบคุณ
ของของคุณเอาสิเหรอ เรียนอันดับหนึ่งอยู่เลยอ่ะรวย ตอนนี้เราเสียเปรียบ
ผมนี่แหละเสียเปรียบ
ไม่ควรเสียเปรียบเขายังไม่โจมตีใครเลย
โอ้ย บ้าไปแล้วน่ะ ยังจะจ่ายตังค์
เดี๋ยวนิดเดียวเอง
เดียวสามแสนเขามีอยู่หกแสนนะ
มองก็เสีย เองก็เหลือเยอะเลย ยูเรียยังเหลือโคตรเยอะ
สิน
ตังค์จะ
น้อยเราเสียเปรียบมากกว่าเราจะแพ้แล้ว
ตังค์จะไม่มีแดกแล้วเนี่ย
มี เราเอาสินมาบริจาคเลย
ลี
เท่าไหร่อ่ะหกแสนเหรอ
<laughs>
ไม่อยากซื้อต่อจริงๆได้ลิเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันลิ
เฮ้ยยูริลืมว่านี่ของออมสิน
ยู ยูโดลุมลิเลย
พี่โหลอะต้องลงสินก่อนสินทำให้เราแย่
เองต้องตกของเองอ่ะแล้วไอ้โจมตียังยูริอย่างเดียว คู่ขี้อ่ะ อื
โดเล่ได้
มตายแล้ว แพ้
สกอร์เบส อาจจะไม่ตายก็ได้เพราะเขาไม่ได้ทอยเลขอาจจะแค่เกือบ
ตายอ่ะ
บูมเป็นไงบอกแล้วไม่ตาย
เดี๋ยวก็เกือบตายอ่ะ พี่โหลอะเศร้า
มีเมืองเยอะแต่ไม่ได้โจมตีใครเลย
ตื้อใคร
ข้าเนี่ย
น้อยกว่าลิอีกหรือเปล่าวะ
ขอได้หกเถอะ
เช ยูโดยังไม่ได้ยิงใครเลยนะที่รู้มาเนี่ย ยูโดยิงแล้วจังหวะนี้ จูม
นิดเดียว
ออมสินช่วยโจมตีหน่อยนะ ข้าอยากตกของข้ามากเลย
สิบสองดิ งอ
ลงลงมาลงลงมาที่ของเองอะลงมาที่ของเองอะ
ต้องตียูริ
แน่นอนเล็งเล็งลิมากดีกว่าเดี๋ยวเล็งยูโดเดี๋ยวยูโดจะทรมาน
สิบ
ตอนนี้เราตัดฉากมานิดนึงตอนนี้ลิเละเป็นโจ๊กไปแล้ว
สิบ
ยูโด ได้เวลาแล้วแหละที่เขาจะฆ่าแก
เหี้ยมันไม่พอ
ถ้าได้สี่นี่ชนะเลย เรียบร้อย
ไม่นะ
ลุมแต่นี้นะลุมแต่นี้นะ
ใครลุมครับ
ลุมแต่นี้นะ
ยูโด
โอ้โอ
แกกล้าได้ไหมได้ได้
ขอโทษข้าจะก็ไม่ได้ตั้งใจก็จะตีได้สามอ่ะ
จบเลยยูโด ลาก่อน
เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเองลงแค่อันเนี้ยก็ตายแล้วค่ะ
ยะ ไม่ เอาอันนี้ดีกว่าน่าจะไม่ตาย
ตาย
ลาก่อน ลาก่อน เย้ ชนะแบบใสๆ
คอยดูคอยดูตาต่อไปคอยดู
วู้
ทำไมอ๋อพี่ก็ดูตัวนี้อยู่แล้ว
เย้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
ในคอสตอฟริส
ขอลาไปก่อนครับ